กินกะเพราครับกะเพราราดไข่ดาวครับบ้านเกิดครับโอ้ร้านแฟนพี่ยศครับเนี่ย เฮ็ดถนนครับท่านนี่แล้วอยู่ ปากทางฮี่บ้านผมครับ เฮ็ดถนนสี่เลนทางไปอำเภอเมียก <coughs> ปากทางฮี มันมันทายหลายหมื่น ยับร้านเข้าไปข้างในหน่อยครับ ตะกี้ร้านอยู่ฝั่งทางพุ่น ยับเข้ามาข้างในแล้วเฮ็ดเฮ็ดถนน แล้วต้องยับเข้ามาทางพี่ ทอดทอดข้าวเหลียงสุกเลย
ไปจักหมองแล้วไปจักหมองแล้ว
ฮะ
ไปได้จักหมองแล้ว
หลายแล้วรีวิวไปเรื่อยนะ ร้านมันของร้านคาเฟ่ก็ไปแล้ว
ไปว่าอะไรที่ อัน หมู่บ้านก่อน ซุ่มหนองคายมาถามหาตู
เฮ้ย
เด็กน้อยวัยรุ่นสามคน
แม่นอยู่
หมู่บ้านหมู่ก่อน ว่าหูจักบ้านบ้านบ้านอัน
โอ้
ว่าหูจัก
เตี้ย โอ
ก็เลยบอกทางเขาไป
้ เออ
เขามาแวะกินเขาซุ่มมีค้าประจำ
เออ เอฟ ซี มันหลายแล้ว เอฟ ซี ถามหาผมหลายแล้ว
ก็เลยบอกทางเขาไป
สุกๆเลยสุกๆเลย
แล้ว
สุกเลย
ไปร้านพยาบาลนะร้านเย็บสอน
ฮะ อะไรกันนะ
ร้านเย็บสอน
เดี๋ยว <laughs> ว่านไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านนั่นก็แซ่บอยู่
ร้านไหนล่ะ
ร้านในบ้านนะ กะเพราราดไข่ดาวครับผม นี่ครับกะเพราราดไข่ดาวโอ้น่าอร่อยมากเลย จานแก้วก็จะปรุงน้ำพริกน้ำปลาอย่างได้ครับร้านเพิ่นผัด แซ่บผัดนัวขนาดครับ ผัดพอดีเลยบ่ต้องปรุงน้ำปลาเพิ่มก็ได้ครับน้ำพริกน้ำปลาบ่ต้องปรุง ไข่ดาวครับไข่ดาว อืม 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 เขาสุดยอดครับ ปลาขึ้นอยู่มือนี่ หยังก็บ่พ้นผัดกะเพราแล้วครับผม กินง่าย ยังผัดกะเพรานี่แหละ มื้อนี้มาถ่ายร้านเพิ่นหลายมื้อครับมา ถ่ายให้เบิ่งสถานการณ์เป็นจั่งใดหน้าบ้าน ซึ่งผมบอกแล้วเฮ็ดถนนสี่เลนทันแล้ว <laughs> มาถูกช่วงหน้าฝนพอดีเลยหยุดเฮ็ดจักชั่วคราว ซุมเฮ็ดงานก่อสร้างถนนทางหลวงก็เดะ อืมเคลื่อนย้ายเคลื่อนย้ายร้านมันเข้ามาข้างในจักหน่อย เขาเจ้าเฮ็ดถนนสี่เลนก็ยับร้านเข้ามาอีกจักหน่อยครับ แต่กี้ร้านเพิ่นก็ตั้งอยู่ฝั่งทางพู้นล่ะแต่เลาหยับเข้ามาอีก อืม ฟังน้ำเสียจัง ปรุงน้ำปลา <laughs> พริกน้ำปลาใส่กัน ตักกินได้ผัดกะเพราส่วนหลาย ข้าวเจ้าก็สิเหลือ ผัดกะเพราสิหมดก่อนครับ <laughs> ไปเงี้ยห้าสิบบาทครับ แต่ว่ารวมไข่ดาวก็อยู่สี่สิบบาท